ลุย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  ตีกว่า น่าจะตีเดียว อุ้ยเสียงล่ม เอ้ย บอทปะวะบอทโดดโอ้ โอ้ บอทโดดล่มข้างหน้าอีกตัว แถวนี้เหมือนจะ เอ้ย เกือบน็อกว่าไม่น็อกว่า มันวิ่งเข้าซอยไปแล้วไปละ โซนกลางละ มีเสียงเท้าในบ้านด้วย นี่ไง มาเด้มาเด้ เหลือคนเดียวว่ะ เสียงเหมือนแม่งโดดเลย อืมไปปีนในตรงนั้น เก็บของเพลินๆ เอ้ยแม่งอยู่ข้างบนว่ะ นั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไป อุ้ยสองคน มันยังไม่เห็นเราใช่ป่าวะ เอ้ยแม่งไม่เห็นเว้ย ยื้อฟรี โอ้ไม่รักเพื่อนเลย เสี่ยวข้างบนมีเหมือนกันนะเนี่ย เอาเยี่ยมอไซค์ <laughs> ไปใส่เลยหลังต้นไม้ เพื่อนน่าจะมาดึง มีคน อีโฮโฮโฮ แถวนี้แม่งมีกลิ่นนะ มีกลิ่นนะแถวนี้ อืมข้างหน้าผมมาแล้ว สองคนด้วยว่ะ ว่าจะมีอีกตีนะก่อนหน้านั้นได้ยินเสียงปืนด้วย เสียวแถวแถวโบสถ์นี่แหละ เอ้ยนั่นไง โอ้โห คมกริบ อุ้ยซ้ายมาว่ะ ซ้ายมา ไม่ดีไม่ดีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจุดก่อนตรงนี้เล่นไม่เล่นไม่ได้ ฮันแน่ฮันแน่ เรียกเหรอยิงเรียกเหรอ มีรถชนตรงหินด้วยเมื่อกี้ เอ้ยแวบแวบ โอ้โหไม่โดนเลยอุ้ยมีรถมามีรถมามีรถมา เอามาอย่างนี้มาอย่างนี้ หวานดีมาอย่างนี้ก็หวานดีเหลือเพื่อนเขาอีก อุ้ยหัวแบะนะหัวแบะนะ แต่เสี่ยวบ้านซ้ายด้วยแม่งไม่รู้ว่ามันเดินไปไหน เอาหมด แสดงว่ามีอีกที่ มันมียิงกันอะ เดี๋ยววงมาเดี๋ยวแม่งก็ต้องเข้าวง ดักไว้เลยเผื่อแม่งวิ่ง นั่นไงแม่งวิ่งแล้ว โอ้โหไม่ตายเวโอ้โห แม่งขาดเม็ดสองเม็ดเองใส่เลยใส่เลยแล้วกัน ไม่ได้เล่นนานแม่งเล่นไม่ติดต่อกันแม่งยิงกะโหลก ไอตัวเมื่อกี้แม่งเปลี่ยนจุดตอนไหนวะ เอ้ยแม่งซัดกันใกล้ๆเราเลยนี่หว่า ไปลุย อุ้ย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  กูว่าแล้วแถวนี้แม่งอันตราย ก่อสร้างซะด้วย เนี่ยเอาของเนี่ยเอาผลไม้ไปกินเนี่ยเอาน้อยหน่าไปกินเนี่ย อืมอืมอืม ยัดควันไป เฮ้ย ข้างหลังมีคนมาว่ะ หลังบ้าน ด้านขวา นั่งสมาธิยังไงวะ <laughs> เพหานี้แม่งน่าจะดักเราอยู่นะแล้วแม่งเนินตรงนั้นแม่ง เนินตรงนั้นถ้าวิ่งไปชาร์จ เนินตรงนั้นถ้าวิ่งไปชาร์จแม่งเสียเปรียบว่ะ แม่งเบิดมาด้วย ต้องลุยแล้วต้องล้อขอบแล้ววงแม่งมาแล้วแม่งเหลือตั้งสี่คนเลยฮะ ต้องเห็นแม่งก่อนนะสี่กระบอกอะ ปืนอีกสี่กระบอกวงนิดเดียว หมอกลงด้วย โอ้โห เสียวโดนหลังยิบหายเข้ายากว่ะ ต้องสโมก ปิดอีกหน่อยตามหินเนี่ยเผื่อๆไปเลยว่ามีคนเนี่ย อันตราย ก่อสร้างยังไม่เข้าเหรอวะ วงมาแล้วมันยังไม่เข้าอีกเหรอวะ ปิดไป เผื่อมีคน โอ้โหแม่งยังไม่เข้าอีก เกือบตาย วงวงวงอุ้ยแรงแรงแรง วงแรง โอ้โหโล่งจัดเลยกูหินหน้าต้นไม้ ระวังไว้ก่อนเลย ผม หินใกล้ตัวหินใกล้ตัว เสร็จกูดีอย่างนี้ก็เสร็จกูดีหวานดิ <laughs>